สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการแนะนำรีวิวเกมมือถือน่าเล่นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมที่มีชื่อว่า Luna Chronicles นะครับผม ก็เป็นเกมใหม่ แนว Action RPG เอ้ยไม่ใช่ดิแนว RPG นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยครับ เกมนี้ถือว่าภาพสวยใช้ได้เลยครับ นี่ เนี่ยครับ จะเป็นวางแผนคือให้เราจัด ทีมจัดอะไรวางตำแหน่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน อันนี้เมื่อเข้าเกมมา ผม login ได้วันที่2จะได้ skill book summon นะครับ อันนี้ ได้กุญแจ นี่จะเป็นหน้า interface เมื่อเข้ามาหน้าแรกนะครับ จะไม่เหมือนเกมอื่นที่จะมีตัวละครยืนอยู่ นี่จะเป็นแผนที่เลย โอเค ก็เมนูด้านซ้ายบนนี่นะครับ ก็จะเป็นชื่อตัวละครมากดเข้าไปก็จะมีให้ตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ ตั้งค่า game setting แล้วก็ Account เกมนี้สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ด้วยครับผม แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันต้อง restart เกมใหม่ ผมว่าใช้ภาษาอังกฤษไปก่อนละกัน ต่อมาครับ เกมนี้จะใช้กุญแจเป็นเหมือนค่าพลังงานนะครับ ก็คือ Energy นั่นเอง เอาไว้ลงดันลงอะไรต่างๆครับผม แล้วก็เงินเอาไว้อัปเกรด เพชรเอาไว้ เปิดมอนเปิดอะไรพวกนี้นะครับ ซื้อของในเกม แล้วก็ไอ้มงกุฎนี่น่าจะเป็นเหมือนแต้ม Glory Point แล้วก็นี่ช่องแชท เหมือนเกมอื่นๆเลยครับ ก็ เมนูด้านขวาแล้วกันครับ มี mailbox ก็นี่รับรางวัล นี่อะไรเนี่ย ก็รับรางวัลรับ item แล้วก็อีเวนต์ อันนี้ก็จะมีกิจกรรม ที่มันแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยครับ ใช้ได้ไหม นี่ได้หมุนรูเล็ต โอ้โหได้มอน3ดาวครับเป็นไอเห็ด <laughs> อ่ะแล้วก็อะไร Light of Luna อันนี้น่าจะเป็นเหมือนตลาดที่ใช้ไอ หินพระจันทร์เนี่ยครับในการแลกไอเทมมาไอเทมเอาไว้ EVO ครับซึ่งเดี๋ยวไปกดให้ดู ไอที่มันเป็นนิ้วจิ้มๆอยู่ตรงขวาล่างนี่จะเป็น quest นะครับ นี่ก็ไปทำ quest ต่างๆในเกม แล้วก็อะไรอีกอ่ะเมนูด้านตรงนี้ก่อนถ้าเรากดจึ๊บออกมาเนี่ยครับก็จะมี codex อันนี้ codex น่าจะมันจะเป็นเหมือนว่า ข้อมูล monster ทั้งหมดอะครับผม นี่เกมนี้มี monster ให้เล่นค่อนข้างเยอะ แล้วเมื่อเก็บได้ เป็นตัวตัวเก็บได้ครบตามกี่ตัวก็จะได้รับรางวัลด้วยนะครับ นี่กดเข้าไปดูตัวละครได้ นี่ แต่ที่ตัวก็จะมีการ มีเสียงนะครับ มีเด้งดีธรรมะเลยตัวนี้ นี่ก็จะมีส skill บอก นี่ อันนี้ ไม่มีอะไรมากครับ เนี่ยตัวเยอะมาก มีทั้ง monster ทั้งคนทั้งอะไรมากมาย achieve ก็คือรางวัลนะครับผม นี่รางวัลจากการเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ นี่ ก็ friend ก็ add เพื่อนครับผม อันนี้ก็เป็นตาราง login ประจำเดือน อันนี้ login เป็นเวลานะครับ ถ้า login ครบก็จะได้รางวัล นี่ก็ได้โอ้ค่อนข้างเยอะอะ แต่เหมือนจะไม่มีระบบ VIP นะฮะ อ่ะ ต่อมา shop ครับผม shop ก็คือไว้ เปิด ซื้อของซื้อกุญแจอะไรพวกนี้ครับ มีให้เปิดมอนด้วย ใช้เพชร30เปิดมอนหนึ่งตัวแล้วก็เนี่ย น่าจะประมาณ72ชั่วโมงจะได้ summon ได้ฟรีนะครับ หนึ่งครั้งไอมอน3-5ดาว ก็ประมาณ3วัน ใช่3วันครับ จะเป็นแพ็คก็ได้ใช้300เพชร อ่ะ ต่อมาทีมครับ ก็คือหน้าตัวละครของเรานั่นเอง นี่มีตัวละคร ติ๊กที่ตัวนะครับ ก็จะโชว์ท่าทางลีลา ในหน้าตัวละครนี้ก็จะมีให้ใส่ item ใส่อาวุธนะครับ มีอัปเกรดอาวุธได้ด้วย อัปเกรดอาวุธก็ใช้กินอาวุธไม่ได้ใช้กินดิก็เอาอาวุธอื่นมาย่อยไป นะฮะ นี่ combine material นี่ ก็เหมือนประมาณ ยังไงอะหลอมหินให้มันเป็นหินขั้นสูงขึ้นนะครับผม นี่ก็ craft skill book skill book ก็จะเป็นเหมือน ยังไงนี่เดี๋ยวกดให้ดูเนี่ยครับ จะเป็น ไอเทมเอามาไว้ใส่เพื่อเพิ่มค่าพลังให้กับตัวละครของเรา นี่ เกมนี้เหมือนจะมีรายละเอียดเยอะแต่ไม่เยอะมากครับ แล้วก็ในหน้านี้ก็จะมีเซตเป็น lead กดขยายเพื่อดูค่า status โดยรวมนะครับผมว่ามันมีค่าต้านทานอะไรยังไงบ้าง ทิ้งกับ อะไรพวกนี้ แล้วก็มี level up ครับ level up เกมนี้สามารถ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นแล้วก็ใช้เพชร เหมือนเป็นเทพทรูครับ อัดเพชรเข้าไปเพื่อให้เลเวลมันเต็มได้เลย อันนี้ enhance ก็คือเป็นการตีบวกตัวละครครับ เกมเนี้ยเราสามารถ ฟิลมอนเพื่อเป็น4ดาวตัวใหม่ได้โดยการ เก็บเลเวลให้เต็มแล้วก็ตีบวก10นะครับ แล้วก็เอาไป ฟิลตัวซ้ำกัน เนี่ย combine นะฮะ อันนี้ผมเลเวลไม่เต็ม แล้วก็ยังบวกไม่เต็มก็เลยเอามาใช้ไม่ได้ พอมันบวกกันก็จะเป็นตัวใหม่ที่ดาวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดวง ก็จะ random เอานะฮะ โอเค นะก็ไม่มีอะไรนี่คือตัวละครทั้งหมดนะครับ มีตัวโฮงตัวฮิวอะไร โอเค อันนี้อะไรโกโกรนะครับ ก็คือการ อัปเกรด ก็เมื่อกี้แหละ enchant นั่นแหละครับ Strengthen ก็คือตีบวกอาวุธ เกมนี้มีจุดเด่นตรงที่เราสามารถ ตั้งป้องกันฐานแล้วก็ไปตีฐานคนอื่นเพื่อขโมยทรัพยากรได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องคอยอัปเกรด เนี่ยพวกรถพวกอะไรพวกนี้ด้วย เนี่ยมันจะมีสองฝั่งก็คืออาวุธสำหรับป้องกันก็คือเป็นหอคอย ทั้งธนูอะไรเงี้ย แล้วก็สำหรับไปบุกก็เป็นป้อมไปยิงทำลายฐานเขานะครับ โอเค ยังอัปเกรดไม่ได้นะ นี่อัพได้ใช้เงิน10,000นี่อัพฐานยิง เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูครับ นี่รถ อันนี้ไว้ทำลายป้อมศัตรูนะครับ โอเค เมื่อกี้มีอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้อัพฐานไว้ก่อน เผื่อโดนตีนะฮะ โอเคครับ โอ้โห จริงๆ ยังมีตรงนี้อีกเพียบเลยนะครับ ยังไม่ได้อธิบาย ก็เดี๋ยวเราไปลุย quest กันก่อน ไปดูการต่อสู้ว่ามันเป็นยังไงครับอ๋อไม่ใช่เข้า quest ดิ เราต้องไป dungeon นี่ครับ ปุ๊บก็เข้า Battle Prepare ก็คือจะให้เราเซตทีมนะครับ ว่าเราจะจัดทีมไปยังไง เนี่ยมันก็จะมี formation ให้เลือก 3 แบบคือ ดูตรงซ้ายบนเนี่ยครับ Attack Defense แล้วก็ Balance นะครับ ซึ่งมันก็ กดบวกเนี่ยจะอัปเกรดได้ใช้เงินอัปเกรด ก็จะเพิ่มค่าสถานะครับ เวลาเข้าเราฉากต่อสู้ นี่เราเล่น balance ครับ อย่างละครึ่งครึ่งเนี่ยตัวที่อยู่แถวนี้แนวตั้งก็จะได้เลือดเพิ่ม ตัวที่อยู่ตรงกลางก็จะได้มีโอกาสเคาน์เตอร์เพิ่ม เนี่ยจะเห็นว่า ถ้าอยู่ตรงกลางไอตัวกลางสุดอะจะได้รับทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ไอช่องนี้ เลือกเพื่อนมาช่วยได้ครับ เนี่ยถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ ไปได้เลย Start Battle ใช้กุญแจหนึ่งดอกครับ นี่ครับฉากต่อสู้นี่มันจะมีให้กดคูณ2ด้านขวาบนแล้วก็กด auto ได้ นี่ การโจมตีนะครับ มันจะมี skill ของมันอยู่ เราแตะค้างดูได้มันจะมีบอกว่าเนี่ยมันจะโจมตีเป็นยังไง เป็นนี้เป็นแนวตั้ง อันนี้เป็น กว้างแบบว่ายังไง เดี๋ยวลองใช้ดูครับ กดแตะไปเลย Dance of Death เรียบร้อยฮะ แล้วนี่ก็ตัวพระเอกเรา นี่ใช้ท่าดาบ กวาดไม่ตายตีธรรมดาก็ได้ครับ กดคูณ2ท่าหน่อยจะได้เร็วขึ้นเจอบอส โอ้เมื่อกี้เพิ่งใช้ skill ไป โอ้ โหใจเย็น เนี่ยยิงแม่งเลย นี่ตัวพระเอกใช่ไหมอัดบอส เนี่ยครับกราฟิกตอนโจมตีเอฟเฟกต์นี่แบบว่าอลังการใช้ได้เลยนะฮะ นี่นักธนู นี่ตัวนี้เรา heal ได้เราก็ใช้มันจะมี heal แบบว่า นี่ Battle Front จะ heal แรง ถือ กด auto ได้เลยครับถ้าเราขี้เกียจกดเอง กด auto ก็จะมี ไม่ทันครับเนี่ยจะมี2-3แบบ โอ้ได้ item มา ไปเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบนึง เมื่อกี้ลืมบอกตรง auto นะครับ ดันอันนี้พอดี นี่ Awaken มันสอนนะครับ เนี่ยใช้หินมา เนี่ยหมาเราก็จะอัปเกรด จาก1ดาวเป็น2ดาว เท่านั้นเอง โอ้ โอเค ยูบิน นะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองในนี้ก็ได้ครับ dungeon ไปแล้ว dungeon ก็คือเนื้อเรื่องตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยจะมีถ้าผ่านไปแล้วจะมีให้เลือกแบบ normal มี hard อะไรด้วยแต่ต้องผ่านให้หมดก่อน เนี่ยด่านที่แล้วที่ผ่านมานะครับ กลับมาล็อบบี้ Destiny of Destiny Tower ก็คือหอคอยนั่นเองไม่รู้มีกี่ชั้น โอ้น่าจะเป็นหอคอย100ชั้นนั่นเองฮะ ผ่านไปก็แต่ละชั้นก็จะมีของรางวัลให้นะฮะ เนี่ยมันก็เริ่มยากแล้วอันนี้ได้ตั้งแสนกว่า ผมเข้าไปต้องตายแน่ๆ เนี่ยก็จัด formation ไป เดี๋ยวจะให้ดูครับว่ามัน auto ได้3รูปแบบ เนี่ยจะมีแบบ normal attack only แล้วก็ใช้ skill อย่างเดียวเลยมาถึงก็จะสาด skill รัวๆ หรือว่าจะ basic mode ก็คือใช้ทั้ง skill ใช้ทั้งโจมตีธรรมดาสลับกันไปนะครับ เฮ้ยอย่าแรงนะ โอ้โห ฮิวโอเคตายครับ <laughs> เรียบวุฒ ไม่รอด <laughs> ต้องไปอัพตัวละครมาเพิ่มนะฮะ พ่ายแพ้ กลับไปล็อบบี้ เกมนี้นะฮะเราต้องเล่นไปประมาณ เลเวล12ถึงจะปลดล็อกได้หมดนี่ผมยังขาดปลดล็อกไอเนี่ย บอส น่าจะเป็นการ raid บอสนะฮะ ตอนนี้เลเวล9ก็ปลดล็อกได้เกือบหมดแล้ว เหลือแค่อันเดียวส่วนอันนี้ยังไม่มาครับคิว นะฮะต่อมา นี่ Panther Hall เหมือนจะเป็นให้เราสุ่มอะครับผมสุ่มไอเทม ได้เป็นไอหิน Evo อะครับ ได้ไอเทม โอเค เนี่ยครับใช้แต้มหรือไม่ก็รอ2ชั่วโมงได้ครั้งหนึ่ง ต่อมา Fortress เนี่ยครับ นี่คือไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือการตั้งป้อมแล้วก็ไปบุกฐานชาวบ้านเขานะครับ เนี่ยเหมือนเราจะเข้าไป มันจะ เลือกได้ว่ากันบ้านกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เงินถ้ายิ่งกันได้นานจะยิ่งได้เงินเยอะนะครับแต่ว่าก็เสี่ยงโดนคนอื่นมาปล้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็แรนดอมไป นี่มัน ตั้งตัวซีซัวชะมัด สลับกันไอ้หนูนี่ผมไม่ได้อัพเลเวลเอาออกก่อน หมากวกนี่อีก ฮโน นี่ก็ตั้งเอาไว้หรือว่านี่ฝั่งนี้ก็คือไปบู๊ครับเราก็ ดูแต่ละบ้านแม่งมี5ดาวอีก สุ่มใหม่โอ้โหเลเวลเต็ม จะไปปล้นทีหนึ่งนี่ มีบ้านง่ายๆให้ปล้นไหมอันนี้นี่พอสู้ไหวปะวะโอ้โหเลเวลเยอะเฮ้ยไรลองให้ดูครับแพ้ก็ช่างมัน ก็การไปลุยก็จะมีให้จัดทีมเหมือนเดิมแต่แถวหลังก็จะเป็น ว่าเมื่อกี้ลืมเปลี่ยน รถ นี่ มันตีประสาทครับ มันจะให้เราออโต้ได้อย่างเดียว เนี่ยน่าจะรู้ผลแล้ว โอ้ มีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นปะวะ เอื้อ โอ้โห เรียบเลย ยังไม่นำอะไรเลย จบกันครับ <laughs> เนี่ยไปตีบ้านใครไม่ได้เลยอ่อนแอเกิน ต้องไปเก็บเลเวลต่อนะฮะ ก็ Fortress ไปแล้วเมื่อกี้ลืม arena ครับ นี่ arena เกมนี้ นี่สู้เลยสู้กับตัวอ่อนแอเนี่ยเลเวล14สูสีแน่นอน จัดทีมจัดทีม โอ้ยทำไมมันเอาไอ้ ตัวประหลาดนี่ลงมาอีกแล้วเอาออกก่อน นี่ลุย เนี่ยมันก็จะมีสอนจัดทีมด้วยนะฮะ อ้าวมายืนคนเดียว กำ ถ้างั้นน่ะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวสู้ใหม่นะ อันนี้ดีกว่าเลเวล27อันนี้มี2ตัว ทำไมมันมากันน้อยนิด อันนี้ก็ได้ ตรงนี้เราไม่ต้อง auto ก็ได้นะฮะ ใช่ป่าวะ อ๋อไม่ได้ต้อง auto อย่างเดียวอีก ทำไมเข้ามาแล้วมีตัวเดียววะ เอาเป็นว่าเป็นการ arena แบบ auto นะครับ เพื่อ รางวัล นั่นเอง เนี่ยก็มามี ranking นะฮะ Battle Log ก็เราไปสู้ใครไปบ้าง เนี่ยมีบอกไหมว่าได้รางวัลอะไร เนี่ยครับ สู้ไปเรื่อยๆมันก็จะได้ตรงเนี้ยได้เงินได้อะไรแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแรงขนาดนั้นถ้าเป็นแรงอ่ะมันจะอยู่ใน Fortress เนี่ยนะฮะ เนี่ย reward ได้รางวัลเป็นพวกเพชรพวก gem นะครับ อันต่อมาก็คืออันนี้ไว้ล่าของครับล่าหินล่า อะไรพวกนี้ที่ในการ evo นั่นเองครับผม เนี่ยเข้าไม่ได้ มันจะเหมือนบังคับใช้มอนนะครับอันนี้เป็น support เดี๋ยวนี้ก็จะเข้าได้หมดชั้นแรก ไม่มีอะไรก็จะเป็นเหมือนฉากต่อสู้เหมือนลุย dungeon นะครับ แต่อันนี้เป็นหาของเท่านั้นเอง เนี่ยก็ auto ได้เลย โอ้ โอ้กอริลล่า จริงๆก็เป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากนะครับเล่นค่อนข้างง่าย แล้วก็ภาพสวยกราฟิกอะไรการใช้ skill ต่างๆนะฮะ นี่ เล่นง่ายดี ใครที่ชอบแนววางแผนอะไรแบบนี้นะฮะก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ นี่ที่เหลือก็ ทั่วไปแล้วครับ ลืมอีกอันนึง Hell อันนี้เป็นเหมือน dungeon ที่ เอาไว้ล่า เหมือนแบบอะไรหาเงินนะครับ เนี่ยมันจะลงได้เรื่อยๆต่อวันหนึ่ง ยิ่งไปไกลก็ ยิ่งได้เงินเยอะนะครับ เนี่ยเริ่มยิ่งไกลยิ่งยากนั่นเองนี่ลองสักชั้นนี้แล้วกัน ดูสิสู้ไหวไหม โอ้โห137เลเวลอะไรเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละฮะตามที่เห็น normal แล้วเหรอเนี่ย นะครับก็ไปฝึกวิชากันอีกเยอะเลยที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็คราวนี้ก็คงต้องขอจบการรีวิว เกม Luna Chronicles เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบเกมแนว Action RPG ก็ ไม่ใช่ Action RPG เกมแนววางแผน RPG เฉยๆเนี่ยนะครับผมก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับมีให้ดาวน์โหลดแล้วทั้ง Android และ iOS ไม่แน่ใจเดี๋ยวลอง search ดูอีกทีครับถ้ามีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ และถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยพร้อมกับกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอรีวิวใหม่ๆจากผมได้ครับที่ Channel Mobilelooper แต่นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย